สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนา จะไปทำงานนะคะ ตอนเช้าคนไม่ค่อยเยอะค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก 7-8 นาทีก็9 โมง จะไปนวด 10 โมง เดินทางไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงค่ะ 40 นาทีนิดๆ ไปต่อรถอีก 20 นาที เข้าไป 20 นาที 25 นาที ถ้ารถเละ แล้วก็จะให้ชมอากาศเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้มันเป็นเดือนวันที่ 16 ของเดือนตุลาคม วันนี้หวยออก หลายคนจดจ้องจ้องจดอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ ดูไลฟ์สดถ่ายทอดสด ตรวจหวย นางไม่ซื้อมาหลายงวดแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะ เริ่มจะแดง ใบไม้แดง ใบไม้เหลือง ร่วงหล่นตามฤดูกาลนะคะ อีก 6 นาทีก็จะขึ้นรถค่ะพี่น้องค่ะ รถไฟ คนก็เงียบๆ จะมีรถบัสเข้าซอย ซอยนั้นมั่ง ซอยนี้มั่งค่ะ ตรงข้ามนั่นก็จะเป็นบ้านนะคะ โน่นนะคะ ตึกขาวๆอ่ะ หลังคาสูงๆหน่อยอ่ะ เดินตรงขึ้นไปนั้นก็เป็นบ้านค่อยอะค่ะ เดินประมาณไม่ถึง 10 นาทีค่ะ 5 นาที 6 นาที เดินเล่นๆลงมาตะแปะตะแปะนะคะ ทางรถไฟเข้าในเมือง ให้ดูรอบๆนะจ๊ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ถ้าบ้านเราก็เป็นอนามัยของเนี่ยค่ะ จะมีสถานที่ทำฟันด้วย แล้วก็ Vårdcentral คืออนามัยเขตนี้นะคะ ตึกข้างๆนี่ก็จะเป็นบ้านเหมือนกันค่ะ เขาเรียกว่าคอนโด อพาร์ตเมนต์ ที่จอดรถเขาทำให้เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ มีที่จอดรถ แล้วก็เวลารถไฟม่งไฟไหม้เขาก็จะให้ขึ้น เข้าง่ายออกง่าย มีที่เข้าคนขนย้ายของอะค่ะสำคัญ จะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีที่จอดรถขับเข้าไปหน้าตึกได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่ทิ้งขยะก็จะเป็นเขียวๆกล่องๆอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะซูมให้ดู เนี่ยค่ะ ที่ทิ้งขยะจะเป็นขวด จะเป็นพลาสติก จะเป็นกระดาษ เขาจะให้ทิ้งแบบนี้ ก็จะมีรถบรรทุกมาเอา นั่นนะคะ มีคนแก่กำลังทิ้งอยู่มอบแมบมอบแมบอยู่ ดูนะจ๊ะนะ นั่นนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น อีก ทางไปอีกบ้านหนึ่งค่ะ เขาจะเดินไปไกลๆ คนนี้จะเอาหมาไปด้วยค่ะ ขึ้นรถไฟ บ้านนี้จูงหมูจูงหมา บ้านเราจูงวัวจูงควาย จูงหมา หมาตัวละแพงค่ะ ทางนี้รถไฟก็จะไปอีกด้านหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ออกนอกเมือง ทางนี้เข้าในเมืองอีก4 นาทีมา พี่น้องค่ะ ยายคนนี้เขาเก็บขยะ เก็บพวกกระป๋องกระป๋องขายได้บาทหนึ่ง2 บาท แต่เขาก็เก็บได้วันละ10 บาท20 บาท วันหนึ่งเขาเก็บตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งเขาก็ได้เยอะนะคะ เขาได้เป็นร้อย ดีเขาก็อยู่เฉยๆ100 150เป็นบ้านเราก็5-6 พัน เขาเกษียณแล้วเขาก็ได้เงิน ถ้าคนเงินเดือนเยอะก็จะได้เงินเกษียณเยอะ คนเงินเดือนน้อยก็จะได้เงินเกษียณน้อยหน่อย บางคนที่ได้หน่อยน้อยน้อยก็มีนะคะพี่น้อง ได้ประมาณ 7,500 หักค่าบ้านแล้วแกก็เหลือกิน ค่าบ้านจะตกอยู่ที่ว่าบ้านห้องนึง ห้องครัวห้องน้ำคนแก่ ห้องรับแขกก็จะประมาณ 4,900 ถ้า 7,500 แกก็เหลือซื้อ ของซื้ออะไรอยู่ประมาณนั้นนะคะ 2,500 แกก็ต้องมาหาของอันนี้ค่ะ อันนี้ขั้นต่ำนะคะ พูดถึงขั้นต่ำ ถ้าสูงเขาก็คงเหลืออยู่ 15,000 16,000 ไปอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับคนที่ 15,000 16,000 ของที่นี่นะ พูดถึงเงินที่นี่นะคะ ที่พูดถึง ค่ะ ประมาณนี้ คนต่างชาติมาอยู่นี้เยอะค่ะพี่น้อง คนต้องดิ้นรนค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นคลิปการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ตื่นเช้ามา ทำไมค่อยไปเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าคนเขาหยุดงาน ค่อยถึงไปทำงาน คนเขาหยุดงานเขาพักอยู่บ้าน เขาก็ไป service ไปช่วยพวกเขา ได้มีเรี่ยวมีแรงทำงานต่อไป เป็นคนช่วยคน ได้ผลตอบแทนมาก็นิดๆหน่อยๆก็โอเค ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ได้เงินเสริมเงินเติมไปค่ะ อีก2 นาทีรถไฟมาค่ะพี่น้องค่ะ อีก2 นาทีรถไฟมา เราจะให้ดูคนอยู่ในรถ เขาก็ดิ้นรนเหมือนกันค่ะ ตื่นเช้ามาเขาก็ต้องตื่น เขาจะเข้างาน9 โมงเขาก็ต้องตื่น8 โมง แต่งตัวล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวก็อาบน้ำ บางคนก็อาบตอนเย็นค่ะ บ้านนี้มันหนาว อันนี้ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ นี่นะคะ อยู่ที่สตอกโฮล์มก็อยู่ประมาณ 11ค่ะ ผมมาเมื่อเช้านี้ 11นะคะ ออกจากบ้านมา เตรียมผ้าพันคอ เตรียมเสื้ออุ่นๆ จะได้ไม่หนาว เนาะค่ะเนาะ วันไหนว่าวันอาทิตย์ก่อนค่อยไปหาหมอฟัน คนโดดรถอะค่ะ เขาไม่จอดนะคะพี่น้อง เขาจอดไม่ทัน คนกระโดดรถ บางคนก็จอดทัน บางคนก็จอดไม่ทัน ถ้าคนขับมันไม่เห็นเนาะ ก็เสียใจอะไรประมาณนี้ เป็นคนคิดมาก เป็นคนอะไรนะ ถ้าบ้านเราก็เครียดอะค่ะ รถมาแล้ว รถมาแล้ว เดินทางต่อเข้าในเมืองกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้การเป็นอยู่ในสต็อกโฮล์มชีวิตคนจะต้องดิ้นรนกันนะคะ
Jaha. Ja,
รถว่างค่ะ
nej,
ปรากฏ ว่ารถว่างมาก
då var det inte. Jag tror att jag gjorde det på gymnasiet. Jag och en tjejkompis,
เท้า
vi gick ju
โอเคนะคะ
Så vi gick
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ทาง ด้วย
Och sen helt plötsligt så att den satt rätt länge och jag höll på att snurra. Jag tyckte